รุ่นแรกครั้งประวัติศาสตร์ของหลวงพ่อคูณ วรปัญโย พระปิดตาดวงเศรษฐีรุ่นโชคดีมีสุข ปฐมบทแห่งความเมตตาวัตถุมงคล รุ่นสุดท้ายส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสมทบทุนสร้างโบสถ์วัดบัลลังก์ นำโดยผู้จัดสร้างคุณติ๊งโน้ตแปดริ้ว พร้อมดรเสมอนิ้วงามอาจารย์ป๋อง สุพรรณ และทีมงานสะพานบุญลูกเทวดาเข้าร่วมพิธีปลุกเสกณลานพิธีวัดบัลลังก์อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา
ครับก็กราบหลวงพ่อคูณนะครับ วันนี้ก็ได้ทำพิธีนะครับพุทธาภิเษกนะครับ รุ่น พระปิดตานะครับดวงเศรษฐีโชคดีมีสุขนะครับหลวงพ่อเป็นคนตั้งให้นะครับ ก็ ก็เหมือนกับว่าเราได้ทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เราได้ถวายเงินเพิ่มให้อีกนะครับ จากครั้งที่แล้วถวายรุ่นนั่งพานหนึ่งล้านบาทแล้วก็วันนี้สามแสนบาทนะครับ ก็ไว้ให้หลวงพ่อสร้างโบสถ์นะครับ ก็ ขอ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 บคุณทุกคนที่ร่วมทำบุญมาในครั้งนี้นะครับ ครับ
ตาตินันติพุทธังสรณังคัจ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ